ต่อมาเรื่องการตลาดครับ
อา
เรื่องการตลาดที่สำคัญมากผมนี่ทำนามาตลอดชีวิตรับราชการก็ทำนาอยู่ตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคจะเป็นนายกแล้วเนี่ยก็ยังทำนาอยู่นะฮะเพราะว่า
ครับ อา
พื้นฐานของพี่น้องประชาชนคนไทยเราเนี่ย เราบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักใช่ไหมฮะ เพราะต้องทำนา นะครับแต่ราคาข้าวท่านเชื่อไหมฮะต้นทุนของการทำนาต่อไร่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อืม
ทำนาเสร็จ นะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินปรากฏว่าขายข้าวได้เฟียนละเจ็ดแปดพันก็ขาดทุนไป ห้าพัน บาทต่อเฟียนแล้วเห็นเห็นอยู่ อันนี้ยกตัวอย่างข้าวยางพาราก็เหมือนกันครับ
ทำยังไง? อา
สามกิโลร้อยสี่กิโลร้อยในภาคอีสานเนี่ย กิโลละยี่สิบห้าบาทกิโลร้อยเอ่อสี่กิโลร้อยภาคใต้สามกิโลร้อย นะ แต่ว่าปุ๋ยที่ต้องใช้ในการ ในสวนยาง นะแล้วก็การแบ่ง สัดส่วนระหว่างคนกรีดยางซึ่งเป็นลูกจ้างกับเจ้าของสวนยางเนี่ย นะ หกสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบอะไรแล้วแต่สรุปว่าขาดทุนทุกอาชีพ
อืม
ปาล์มมันสำปะหลังในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออ้อยพืชผักผลไม้ทั่วประเทศขาดทุนเพราะการตลาดเราไม่ดีฮะ แต่พอเราส่งสินค้าเราไปต่างประเทศเนี่ยไปขายที่ประเทศโน้นผมไม่อยากพูดประเทศไหนนะ เขาเอาราคาของเราเราเราขายยางไปสามกิโลร้อยก็ไปขายกิโลร้อยห้าสิบกว่าบาท ราคาเพิ่มขึ้นห้าเท่า ผมไปเจอเงาะที่ของประเทศไทยนี่ไปจากสุราษฎร์ธานีไปขายอยู่ที่โคเปนเฮเกนกิโลละหกร้อยหกสิบบาท
ค่ะ
อา
ในขณะที่บ้านเรากิโลละยี่สิบห้าบาท นะถ้าถามว่าทำไมราคามันถึงต่างกันมหาศาลค่าของเงินของเขามากกว่าเราประมาณสามเท่า แต่สินค้าเกษตรบ้านเราไปอยู่ที่โน่นราคาสูงกว่าบ้านเราประมาณ เจ็ดแปด เท่า
แล้วทำยังไง เราจะทำยังไง?
ก็คลองไทยนี่แหละครับ คลองไทยเนี่ยจะเป็นตลาด การเกษตรของทั้งโลกเลย เราจะมีตลาดกลางการเกษตรนานาชาติขึ้นที่แนวคลองไทย
อา
สี่พันสี่ร้อย กว่าตารางกิโลเมตรที่เราเวนคืนที่ดินไว้เนี่ยเรากันพื้นที่ไว้สัก สมมติว่าสัก คิดเป็นไร่สักห้าร้อยไร่เนี่ยเป็นตลาดการเกษตร
ทั่วประเทศมาขายที่เนี่ยเหรอ?
อยู่ในแนวคลองไทย พืชผักผลไม้จากทั่วประเทศครับเราจะมาประมูลกันที่นี่เรือจากทั่วโลก มาประมูลสินค้าของบ้านเราที่นี่
อืม
นะฮะลำไยเชียงใหม่ลางสาดอุตรดิตถ์ส้มโอนครชัยศรี ลองกองจากตันหยงมัด ซึ่งราคาต่ำมากเวลาออกมาเนี่ยมังคุดจากนครศรีธรรมราช ทุเรียนจาก ภาคตะวันออกอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาประมูลขายกันที่นี่เลย ราคาตลาดโลกอยู่ที่นี่ครับ ราคาอาจจะได้เท่ามากกว่าปัจจุบันสักห้าเท่าสิบเท่า
อา
อืม
ข้าวก็เหมือนกันยางพาราก็เหมือนกันปาล์มอะไรก็มาประมูลขายกันที่นี่
ครับ
เราจะใช้คลองไทยเป็นตลาดส่งสินค้าไปทั่วโลก จะทำให้พี่น้องในภาคเกษตรได้ราคาผลผลิตทางการเกษตรที่สูงขึ้นมากหลายเท่า
คือคืออย่างเงี้ยเท่ากับว่าในโมเดลของพรรคคลองไทยเนี่ยราคาสินค้าพืชผลทางการเกษตรมันจะขยับสูงขึ้นเอง
ครับ ตามราคาตลาดโลก
แล้วเราจำเป็นต้องไปมีอะไรไหมประกันรายได้หรือว่า
ไม่จำเป็นนะครับเรื่องการประกันราคานี่เลิกไปเลิกคิดเลย
จำนำอะไรต่างๆนานา
นะเลิกคิดเลยครับ
พรรคคลองไทยไม่เอาเลย
ก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่
ไม่มีเลย
อืม
ไม่เอาครับ
อืม
เราทุกปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามกลไก ตลาดโลก
ครับ
โดยใช้คลองไทยนี้เป็นตลาด เป็นตลาดกลางของโลกโลกทั้งโลกมาซื้อที่นี่
อืม
ใครอยากกิน ผลไม้อร่อยๆมามาซื้อที่นี่แล้วส่งลงเรือไปขายทั่วโลก นะใครอยากได้ข้าวดีๆจากประเทศไทยมาประมูลกันที่นี่ไปทั่วโลก ของบ้านเราเนี่ยคุณภาพดีทั้งนั้นครับ
ค่ะ
คุณภาพดีทั้งนั้นพืชผักผลไม้อะไรทุกอย่างปลาเปลือนะครับสินค้าการเกษตรทุกชนิดเลยปศุสัตว์ หมูเห็ดเป็ดไก่นี่นะครับ
ค่ะ
เราไปทั่วโลกมีที่ไหนอร่อยเท่าประเทศไทยบ้างไม่มี
เราเชื่อว่าทั้งหมดทั้งปวงที่เราบอกมาเนี่ยจะช่วยยกระดับคุณภาพเกษตรกรของไทย อันนี้จะเทียบเท่ากับในต่างประเทศไหมคะ อย่างต่างประเทศเนี่ยบางประเทศเนี่ยเกษตรกรของเขาโอ้โหร่ำรวยนะคะ
เราไปดูที่อังกฤษไปดูที่สกอตแลนด์นะผมไปยืนดูแล้วผมสงสารคนไทย ที่โน่นเกษตรกรก็ผูกไทใส่สูทเหมือนท่านพิธีกรในลอยอย่างเงี้ยนะ
<chuckles>
แต่บ้านเราเนี่ยเกษตรกรมีผ้าสโลงกันเดียวนะ เพราะว่า เกษตรกรบ้านเรายากจน
อืม
ตลาดคลองไทยเนี่ย จะทำให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเรารวย ยกรายได้ขึ้นห้าเท่าสิบเท่า เพราะสินค้าเกษตรของประเทศไทยเป็นที่ต้องการของทั่วโลก เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพรรคคลองไทยประกาศเลยว่าเราจะดูแลเรื่อง
อืม
ปัจจัยพื้นฐาน เรื่องดินเรื่องน้ำ เราจะมาดูแลเรื่อง พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ ให้กับพี่น้องประชาชน ในภาคเกษตรกรเราจะดูแลเรื่องการตลาด
ครับ
ให้สินค้าเกษตรของไทยเนี่ยไปทั่วโลก ถามว่าแล้วถ้างั้นสินค้าเกษตรแพงขึ้นคนไทยก็ ซื้อของแพงหรือเปล่าครับ พี่น้องคนไทยที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆเราก็มีตลาดชุมชนเราก็มีตลาดของเราอยู่นะฮะซื้อขายกันตามปกติแต่สินค้าที่เราจะส่งไปขายทั่วโลกเรามาขายกันที่ตลาดกลาง ของโลกตลาดเกษตรนานาชาติเนี่ย
ครับ
ประมูลขายกันตรงนี้ครับ
อืม
คนทั้งโลกก็มา นักท่องเที่ยวมาจอดเรือที่ท่าเรือคลองไทยเป็นหมื่นๆคนเนี่ยมาซื้อสินค้าตรงนี้กันเอาไปกินในเรือพวกนี้ก็อยู่ กันเป็นอาทิตย์เป็นครึ่งเดือน นะพืชผักผลไม้ บ้านเราก็ซื้อไปกินกันบนเรือเนี่ยก็มหาศาลเลย
อืม